กินให้หมด พี่ครับ แดง สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง party indy นะครับ วันนี้ก็เพิ่งตื่นนะครับ ดูตา ก็เพิ่งตื่นนะครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังกินครับ ก็เลยพามาต้มมาม่า พามากินต้มมาม่าครับ ก็จะหวานเผ็ด แต่ว่าก็ลองเบิ่ง โอ้ยแสง เดี๋ยวเด้อ หันทางหาแสงก่อน เออ มื้อนี้พามากินต้มมาม่าครับ มันบ่มีหยังกิน มาม่าเผ็ด แต่ว่าปลาก็บ่ค่อยกินเผ็ดดอกครับ มาเบิ่งครับ มันสิเป็นจั่งใด แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ ในซองมาม่าก็สิมี เครื่องปรุง ไป หลังจากที่น้ำเดือดแล้ว ก็เอาเส้นลง อันนี้ก็รอให้เส้นสุกครับ ใส่ลงไปหมดดู เดี๋ยวเราถ่าให้เส้นสุกจักคราวนะครับ ก็ใส่เครื่องเลย โอ้โห แดง แดงคักเอ้ย พริกอิหยัง แหน่ คนบ่ได้ เดี๋ยวกลับกล้อง ครับ เราก็มาคนเส้นกันเลยนะครับ โอ้ แดงพี่อะครับ แดงจ๋าเลย โอ้โห ใส่อีกอันหนึ่งครับ โอ้โห เครื่องครัวพริกไทย กินได้บ่น้อนี่ เขาสิใส่ยามใดน้อนี่ เห็ดหอม นี่เขาใส่ยามต้มติบุ อื้อหือ กลิ่นสุดยอดเลยครับ ได้แล้วล่ะมั้ง มากินมาม่าครับ เริ่ม เผ็ดอยู่เดะครับ สำหรับปลาเผ็ดอยู่แต่ว่ามันก็พอกินได้เผ็ดหน่อยหน่อย ก็แซ่บ เส้นเหนียว อืม แต่ว่ากินไปแล้วมัน อ๋อขึ้นทีหลัง มันเผ็ดหน่อยนี่มันเผ็ดหลาย จั่งใดก็กินต้องต้องกินให้หมด มีคนกินช่วย เผ็ด อืม เส้นเหนียวเหนียวครับ เส้นแซ่บเหนียว แต่ว่า เผ็ดคัก เผ็ด อู้ ครับ เผ็ด น้ำบ่ได้เอามา เออ กินให้หมด พี่ครับ แตง อ่า บอกไว้แล้ว กินน้ำก่อน ลมออกหู สำหรับปลาเผ็ดอยู่แต่ว่ามันก็พอกินได้เผ็ดหน่อยหน่อย ได้เผ็ดหน่อยหน่อย เผ็ด จั่งใดก็ต้องกินให้หมดครับ ถิ้มบ่ได้ อืมข้าวเหนียว อร่อย เมดแล้วนะครับมึงเสียให้เมดนี่นะครับพ่อก็กินเมดแล้วไม่ได้ทิม ปึงแดงเลย เฮ้ยเผ็ดกับเผ็ด เอาเมดแล้วนะครับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ปาด้วยนะครับ ช่อง partyindy ขอตัวไปหาแนวแก้เผ็ดกันครับเบิ่งเหงื่อแตก หน้ามันเว็บ เบิ่ง ปากบานหมดเออ แค่นี้นะครับบาย หืม แล้วแก่เผ็ด บ่ไหวเผ็ด ปากบานหมด เสียบท้องพร้อมโอ้ย